ห้องเรียนชีวิต
ขณะนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ มาถึงทางด่วนมอเตอร์เวย์ที่จะเข้ากรุงเทพครับ ฝนเกิดตกหนักพายุแรง รถใช้ความเร็วไม่ได้เลย วิ่งได้อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แปลกนะ ที่ที่อยากให้ฝนไปตกมันกลับไม่ไปตก แต่ที่ที่เขาไม่ต้องการเท่าไหร่มันดันตกจริงๆจังๆ สภาพการจราจรก็รถไม่เยอะครับ แต่ทุกคนขับรถต่างคนก็ต่างระมัดระวัง ซึ่งปกติเนี่ย ตามกฎจราจรจริงๆ ขับรถในขณะฝนตกแรงเนี่ย เขาไม่ให้เปิดไฟกระพริบ แต่ประเทศไทยเนี่ยมีความเข้าใจผิดอะไรกันหรือเปล่าไม่ทราบเลยครับ คือฝนตกแรงทีไรเนี่ยเขาจะใช้ไฟกระพริบทั้งสองข้าง ซึ่งจะทำให้บางคนไม่เข้าใจว่าเฮ้ยรถเสียหรือรถจอด ที่จริงแค่เปิดไฟหน้า มันก็สามารถที่จะเข้าใจได้ว่า เออ ให้ใช้ความเร็วต่ำลง และก็ใช้ความระมัดระวัง ไม่ต้องใช้ไฟกระพริบ เพราะบางครั้ง เนี่ย อย่างยกตัวอย่างข้างหน้านะครับเนี่ย รถบรรทุกใช้ไฟกระพริบ ผมก็ไม่เข้าใจว่า เฮ้ยเขาเขาจะจอดเสียหรือเขาจะหยุด ซึ่งการเปลี่ยนเลนในช่วงฝนตกหนักเนี่ย มันก็เป็นอันตรายเมื่อเช้าผ่านมาที่จอมทองสังขะฝนแล้ง ที่อุบลราชธานีฝนแล้งข้าวเริ่มตายแล้วถ้าน่าจะไปตกที่โน่นนะทำไมเทวดาประเทศนี้หรือเทวดาของโลกนี้มันใจร้ายกับมนุษย์เหลือเกิน ช่วงนี้เอาอะไรมาไม่รู้ ที่อยากได้น้ำก็ไม่มีน้ำที่ไม่อยากได้น้ำก็มีน้ำโรคระบาดโรคโน่นโรคนี่โรคนั่น แถมบางประเทศก็ส่งผู้บริหารดีๆมาให้เยอะแยะ อืม แปลกจริงๆครับประเทศ ประเทศนี้หรือโลกนี้ ตอนนี้เราต้องใช้เป็นเรื่องมนุษยชาติแล้วมั้งไอ้มนุษย์โลกทั้งหลายต้องได้รับกรรม กรรมที่เกิดจากอะไรเราไม่ทราบ แต่ทุกคนน่าจะพอเข้าใจว่ากรรมพวกนี้เรามีส่วนร่วมกันทั้งนั้นเลย ทั้งการทิ้งขยะไม่เป็นที่ ทั้งการใช้น้ำมัน ทั้งการไอ้เผาขยะทำให้สภาพวาระไอ้สภาพภาวะอากาศเป็นสภาพที่ระบบโอโซนของโลกไม่มีเกิดสภาพโลกร้อน ก็ก็ดีครับ ทดสอบความเป็นมนุษย์ไปเรื่อยๆว่าจะสามารถต่อสู้กับธรรมชาติได้ขนาดไหน ตอนนี้ผมมาถึงตรงไหนยังมองป้ายไม่ออกเลยครับ อ่าลำลูกกาครับ ก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับว่า ในช่วงขับรถ ตอนฝนตกแรง ถ้ารถใครสภาพไม่พร้อม หรือสภาพอะไรไม่ดีก็ จอดได้ก็จอดครับ แต่ถ้าจอดไม่ได้ก็วิ่งให้ช้าที่สุดเพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนความเข้าใจของการขับรถหน่อยครับว่า ขณะขับรถใน ฝ่าฝนหรือฝ่าหิมะอะไรพวกนี้ไม่ต้องเปิดไฟกระพริบครับ เปิดแค่ไฟสูงเปิดไฟหน้าอย่างเดียวก็ พอแล้วครับคนอื่นจะได้ทราบว่าเออคุณก็ยังวิ่งอยู่ไม่ใช่คุณจอด ดูความสวยงามของกรุงเทพครับ วันนี้ผม ขับรถ โคตรทรหดเลยครับ เริ่มขับรถตั้งแต่เก้าโมง ไปอุบล เสร็จภารกิจที่อุบล ภารกิจยกเลิก เข้ากรุงเทพต่อ ซึ่งตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที ผมก็ยังขับรถอยู่ครับ ดูสภาพการจราจร ดูสภาพการจราจรไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมใช้ความเร็วอยู่ที่ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทิ้งช่วงห่างรถคันหน้าประมาณ สองร้อย เมตร เผื่อเกิดอะไรขึ้น เนื่องจากสภาพการจราจรช่วงฝนตกเนี่ย ถึงเบรกตัวเบรกจะหยุดแต่ล้อ กับ ถนนมันไม่สามารถที่จะหยุดได้โดยฉับพลันนะครับ ถ้าเบรกฉับพลันเนี่ยจะทำให้รถถลายไปได้ ทุกท่าน ต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยว่าการขับรถในช่วงฝนตกเนี่ยอย่าจี้ครับอย่าจี้ตูดกันมาก นิสัยคนไทยคือชอบจี้ตูดครับไม่รู้เป็นไร จี้แล้วมันเสียวมั้ง หรืออาจจะจี้ไปจี้มาแล้วก็เสียวเอง แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นมันไม่คุ้มครับ จากคำว่าจี้เสียวมันนั่งตากฝนเรียกประกัน น่าจะตกแรงครับวันนี้ น่าจะไปตกตรง แถวอุบล สารคามร้อยเอ็ดยโสมุกดาหารที่ข้าต้องการน้ำ แค่บ่นครับ สั่งเทวดาไม่ได้ ตามความเชื่อนะครับ สั่งเทวดาไม่ได้ เราก็ต้องยอมรับว่าเฮ้ยมันจะตกที่ไหนก็เรื่องของมันไม่มันเกี่ยวกับอะไรกับเราเราไม่สามารถบังคับมันได้ ถึงด่านมอเตอร์เวย์นะครับ ด่านบางปะอิน วันนี้รถผมก็ ปัญหาจุกจิกนิดหน่อย เดี๋ยวแอร์ก็เย็นเดี๋ยวแอร์ก็ไม่เย็นครับ เนื่องจากเปลี่ยน หน้าฟีเจอร์หน้าคอมมา ดูนะครับว่ามันจะตกถึงบ้านหรือเปล่า ใช้เวลาอีกประมาณถ้ารถไม่ติด ถ้าฝนไม่ตก ส่วนมากผมจะวิ่งอยู่ในมอเตอร์เวย์ตามกฎหมายกำหนดครับ หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีถึงบ้าน แต่วันนี้คงใช้ความเร็วได้ไม่เท่าไหร่ไปเรื่อยๆครับ วิสัยทัศน์อยู่ที่ประมาณ สามร้อยเมตรนะครับ สำหรับ สายตาอย่างผมที่ไม่ใส่แว่นในการขับรถ ตอนนี้มีรถ ของโรงพยาบาลหรือหน่วยพยาบาลนะครับวิ่งนำหน้า เปิดไฟกระพริบ น่าจะอยู่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ เริ่มมีน้ำเจิ่งนองในพื้นถนนนะครับ ยิ่งช่วงมีน้ำเจิ่งนองในถนนเนี่ย รถใครที่มีสมรรถภาพต่ำ เวลา โดนขึ้นน้ำหรือน้ำขังในในผิวถนนเนี่ย มันอาจจะทำให้ฉลับนะครับ ถ้าใช้ความเร็วเกิน เกินสมรรถภาพของรถ แต่รถผม ที่ขับมีน้ำหนัก สองตัน สองจุดเจ็ด ตัน สองพันเจ็ดร้อย กิโล ก็ถือว่า ใช้ความเร็ว แปดสิบเก้าสิบ ในในขณะที่มีน้ำบนพื้นถนนได้สบายๆครับ ไม่ไม่ฉลับไม่อะไร ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีของแต่ละรุ่นแต่ละ ค่ายนะครับ การก่อสร้างก็มีอยู่ตลอดทุกท้องถนน ของทั่วประเทศครับ ไม่บ่นแล้วว่าหาเงินมาจากไหน แต่เขาก็สร้างได้จริงๆ ผลงาน ก็ถือว่าสภาพการจราจรในมอเตอร์เวย์ที่มุ่งหน้าบางนาก็เป็นปกตินะครับ ไม่มีรถติด ถ้าอย่างนี้ก็ไม่น่าจะเกินอีก สิบห้านาทีก็น่าจะถึงที่ บ้านผมแล้วครับ คงไม่มีอะไรก็ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านที่ชอบ ฟังชอบบ่นชอบอะไร ติดตามกดไลค์กดแชร์